สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อม Inverter Hybrid On Off Grid จากค่าย Solis นะครับ ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้ว หากใครติดตามกันมาตั้งแต่คลิปแรกๆ หรือว่าโพสต์แรกๆนะครับ ก็จะรู้ดีอาการนี้ก็คือ IGBT แล้วก็ไดโอด fast ฝั่ง PV มันช็อตระเบิด แล้วก็ลามไปจนถึงหม้อแปลงชุดจ่ายไฟไดมันไหม้ก็ต้องมานั่งพันหม้อแปลงกันเองนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรจำหน่ายในไทยนะครับ เคยติดต่อทางศูนย์ Solis ประเทศไทยไปแล้วก็เขายังไม่ได้นำเข้า part อะไหล่นะ ยังไงถ้า Solis ประเทศไทยนะเกิดมาดูคลิปนี้อยู่ยังไง ก็ขอความกรุณานะครับนำเข้า part อะไหล่ต่างๆ มา spare ไว้ด้วยในกรณีที่ว่าลูกค้าไปใช้งานแล้วผิดเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยก็อาจจะติดต่อส่งช่างนอก ช่างนอกก็จะได้ซ่อมได้นะครับ เมื่อช่างนอกซ่อมได้นะครับ ลูกค้าก็มีความมั่นใจที่จะใช้เครื่องเยอะขึ้น ไม่ใช่ว่าเครื่องดีแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าทำพังเองแล้วหาที่ซ่อมยากหรือซ่อมไม่ได้เลย อันนี้ลูกค้าก็อาจจะตัดสินใจไม่ซื้อก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว Solis ประเทศไทยเกิดมาดูคลิปนี้อยู่ก็พิจารณาถึงข้อนี้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้มาว่าถึงอาการเสียของเครื่องนี้กันว่าทำไมเขา ลูกค้าไม่ส่งประกันนะครับ ไม่ส่งเคลมประกัน เพราะว่าเคสนี้ลูกค้าต่อช็อตเอง เอา capacitor ตัวใหญ่ไปคร่อมฝั่ง PV ก่อนเข้าเบรกเกอร์นะครับ ไปเข้าคร่อม PV ไว้ จากนั้นกระแสและแรงดันจากแผงเนี่ยมันก็จะไปประจุอยู่ที่ตัว capa จากนั้นเมื่อลูกค้าเปิดยกเบรกเกอร์ PV ขึ้นปุ๊บนะครับ แรงดันและกระแสนะครับ กระแสมหาศาลมันก็จะไหลเข้าเครื่อง ไหลเข้าเครื่องปุ๊บ ระบบ MPPT การทำงานเนี่ยคือแรงดันมันจะวิ่งผ่านไดโอด แล้วก็ไปเข้า capacitor ซะก่อน ไอกระแสและแรงดันตรงนี้ที่วิ่งผ่านไดโอดตรงนี้แหละ มันมาแรงเกินไปนะครับ มันมาแรงเกินไป แล้วทีนี้ capacitor ในตัวเครื่องยังไม่มีประจุ มันเกิดการกระชากกระแสที่สูงเกินไปทำให้ MOSFET และก็ไดโอด fast เนี่ยมันระเบิดนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าเคสนี้เป็น human error หรือว่าเป็นที่ตัวผู้ใช้งานเองที่ต่อผิดพลาด ก็เลยไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประกัน ก็เลยส่งช่างนอกซ่อมนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของอาการ ส่วนความเสียหายก็ IGBT นะ มี IGBT ก็ระเบิดไป 3 ตัว IGBT 3 ตัวไดโอดตัวหนึ่งนะครับ รวมถึงชุดไดต้องเปลี่ยนยกแผงเลย Opto ไดอยู่ไหนไม่แน่ใจ Opto ไดนี่ต้องเปลี่ยนประมาณ 5-6 ตัวนะครับ แล้วก็มีหม้อแปลงนะครับ ที่สำคัญคือหม้อแปลงไดมันไหม้ก็เลยต้องมานั่งพันหม้อแปลงกันอยู่ยกใหญ่กว่าจะเสร็จได้นะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ตัวเครื่องก็ทำงานปกติไม่มี error ใดๆ ตัวจอนะครับเป็นตัวจะจอแสดงผลเฉยๆนะไม่ใช่ touch screen นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็น touch screen จิ้มอยู่ตั้งนานนะนี่เขากดปุ่มตรงนี้นี่ จอเอาไว้แสดงค่า information ต่างๆเฉยๆการตั้งค่าต่างๆ ก็ลองกดผ่านปุ่มกดตรงนี้นะครับ จอนี่ค่อนข้างใหญ่สะใจแล้วก็สวยงามนะครับ เสียดายน่าจะทำเป็น touch screen มานะครับ ตอนนี้เครื่องก็จ่ายโหลดได้ปกติไม่มี error ใดๆ ในส่วนของสัญญาณ output นะครับนี่เป็นคลื่น square wave เป็นคลื่น sine wave 50 เฮิรตซ์นะครับนี่ความ duty cycle 50 ความ frequency ก็ 50 เฮิรตซ์ปกตินะครับคลื่นสวยๆ นิ่งๆ เลย ไม่มีการกระเพื่อมไม่มีการกระตุกนะ ในส่วนของกระแสตอนนี้กินอยู่ 3 แอมป์ที่ 54 55 โวลต์นะครับ ไม่มีการแจ้งเตือน error ใดๆ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานซ่อม Inverter Hybrid On Off Grid จากค่าย Solis ตัวนี้นะครับ นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวส่วนถัดไปก็จะประกอบเครื่องอย่างสมบูรณ์แล้วก็ไป test โหลดหนักๆอยู่ฝั่งนู้นอีกทีนึง ก็ป้อนทั้ง PV แล้วก็ จำลองโหลดด้วยนะครับจำลองสถานการณ์การใช้งานจริง แต่เบื้องต้นนี่ test เบื้องต้นแล้วก็ถือว่าเครื่องทำงานสมบูรณ์แล้วแหละ ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะครับ ที่เหลือก็ประกอบจริงอย่างที่บอกนะใครจะติดต่อส่งงานซ่อมก็ 0924712943 นะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ